ช่วงนี้กองทัพไทยเนื้อหอมอีกแล้วตอนที่ 3 นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ รายการนี้ครับ ขอเผือกด้วยคนนะครับ รบกวนช่วยกดติดตามเพื่อให้สู่แสน subscribe ผู้ติดตามนะครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ 3 อยากให้ท่านไปชมตอนที่ 1 และตอนที่ 2 ครับ มันจะได้อรรถรสในการชมนะครับ ตอนที่ 3 นี้นะครับ กองทัพไทยเนื้อหอมอีกแล้วนะครับ ผมจะมาสรุปแบบสั้นๆนะครับ เพราะว่าท่านคงได้รับข่าวสารข้อมูลจากหลาย ๆ สื่ออยู่แล้วนะครับ ประการแรกเลยที่ใหญ่ที่สุดในเวลานี้นะครับ ก็คือการซ้อมรบระหว่างจีนกับไทยเท่านั้นนะครับ กองทัพจีนส่งเครื่องบินรบหลายชนิด และระดับสูงสุดของความสามารถของเครื่องบินรบนะครับ มีรุ่น J14 นะครับ J11 นะครับ JS11 นะครับ ซึ่งเข้ามาร่วมนะครับในการซ้อมรบครั้งนี้แบบชนิดไทยกับจีนเท่านั้น ย้ำนะครับไทยกับจีนเท่านั้น นั่นหมายความว่าจีนเนี่ยนะครับ ให้ความสำคัญอย่างมากๆนะครับ กับกองทัพไทยและโดยเฉพาะกองทัพอากาศไทยนะครับนะฮะมันมีข้อมูลหลายอย่างครับที่เราสามารถที่จะวิเคราะห์ได้ว่าทำไมนะครับ จีนถึงให้ความสำคัญกับกองทัพไทยมากขนาดนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่หลายท่านอาจจะทราบแล้ว หรือบางท่านก็อาจจะไม่ทราบก็คือว่า ต้องอย่าลืมว่าจีนไม่เคยมีประสบการณ์นะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นการดูถูกเราพูดถึงเรื่องจริงกันนะจีนไม่เคยมีประสบการณ์มานานมากในการรบจริงนะครับ ผมเชื่อว่าไม่ต่ำกว่า 40 ปีนะครับ ในการรบจริงนะเอาประมาณแล้วกันนะครับ ในการรบจริงนะครับ นานมากแล้วการรบในลักษณะยุทธวิธีหรือยุทธการแบบใหม่ล่าสุดโดยการใช้เครื่องบินรบประสานกับทหารราบนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับ จีนไม่มีประสบการณ์เลย แต่ตรงกันข้ามกับกองทัพไทยนะครับ เรามีการรบตลอดทั้งนอกและในโดยเฉพาะช่วง 3-40 ปีที่ผ่านมา อย่างที่เราทราบนะครับ เช่นโดยเฉพาะที่เยอะที่สุดนะครับก็คือกับเขมรนะครับ กับกัมพูชาช่วงที่มีการสู้กับเขมร3ฝ่าย 4 ฝ่ายก็แล้วแต่นะครับนะฮะแล้วมีการอพยพของคนกัมพูชาเนี่ยนะครับเข้ามาที่ประเทศไทยนะฮะแล้วก็โดยที่เขมรแดงเหล่านั้นเนี่ยนะครับโดนเวียดนามนะครับหรือเวียดกงแล้วแต่จะเรียกนะเข้ามายึดนะกรุงไส้ง่อนนะครับนะเข้ามายึดออโทษนะมายึดที่กัมพูชานะแล้วก็บุกมานะครับบีบให้ทหารเขมรแดงเข้ามาชนดินแดงของไทยและก็ลาวนะครับ เพราะนั้นเนี่ยไทยมีการสู้รบหลาย ๆ สมรภูมินะครับ ให้ท่านเข้าไปชมได้เลยนะครับ ของให้เครดิตคุณ Facebook ของคุณ ศิโรจน์นะครับแล้วก็ Facebook ของคุณหนุ่มกพันธ์คงกระพันหรือหลายๆ Facebook นะครับหรือหลาย YouTube นะครับที่ให้ความรู้ซึ่งผมก็ชมให้เครดิตนะครับซึ่งสิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยนะครับ มันทำให้เรารู้ว่าประเทศไทยมีการรบตลอดโดยเฉพาะทหารราบทหารปืนใหญ่ นะฮะและล่าสุดนะครับเราก็พัฒนานะครับเทคโนโลยีนะครับ C4ISR นะครับโดยเอา F16 นะครับประสานกับ gripen นะครับและลิงก์กันทั้งหมดทั้งทหารราบนะครับและปืนใหญ่ทั้งหมดเนี่ยเป็นระบบลิงก์เดียวกันอย่างที่คือหายที่ผมเคยพูดคลิปก่อนหน้านั้นมานะครับเพราะฉะนั้นนะครับแน่นอนครับผมเชื่อว่าเราไม่ได้มาอวยกันเองนะผมเชื่อว่าจีนเนี่ยเขามองเห็นศักยภาพของกองทัพไทยกองทัพอากาศไทยนะการรบรูปแบบใหม่นะครับเพราะไทยเนี่ยมีประสบการณ์ในการฝึกรบ อย่างมหาศาลและไม่รู้จำนวนเท่าไหร่แล้วตอนนี้เนี่ยนะผมเชื่อว่านะฮะ ถ้าไทยเป็นสาวสวยนะครับผมว่าหัวบันไดไม่แห้งจริงนะครับเพราะว่าตอนนี้ซ้อมรบจนแทบ จะไม่มีเวลาจะรบหรือเปล่านะครับนะอย่างเช่นนะครับที่เร็วๆนี้ครับก็คือที่จีนนะ Falcon Strike นะครับจีนรวบรวมเอาเครื่องบินรบที่ทันสมัยที่สุดมาประสานงานกับ F16 ไทยและ gripen นะครับแน่นอนครับเพื่อที่จะเรียนรู้ยุทธวิธีหรือยุทธการและระบบการสื่อสารในการรบที่ทันสมัยในเวลานี้ที่สุด และได้ประสิทธิภาพที่สุดเพราะไทยใช้มาแล้วนะครับนะแล้วจีนยังส่งเรือดำน้ำมาอีกนะครับส่งเรือดำน้ำมาอีกนะครับนะฮะเป็นที่ไม่พึงพอใจของข้างบ้านนะครับเขมรนะครับที่จีนมาซ้อมรบกับไทยครั้งมโหฬารและยังส่งเรือดำน้ำมาให้ไทยอีก นะครับอันนี้ยังไม่รู้ว่าจะมีการส่งอะไร อาวุธใหม่ๆให้กับไทยโดยที่ไม่ได้แจ้งไปในสื่อต่างๆก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับ อย่างที่สองเมื่อที่ผ่านมาไม่นานนะครับการซ้อมรบใหญ่เดี่ยวต่อเดี่ยวระหว่างไทยกับอินเดียก็คือการซ้อมรบไมตรี นะครับอินเดียก็เป็นประเทศมหาอำนาจหนึ่ง ผมว่าหนึ่งในไม่เกินหนึ่งอันดับใน1 ใน 4ของโลกนะครับทางด้านทหารนะครับ อินเดียเนี่ยนะครับก็ส่ง เข้ามาฝึกกับไทยทั้ง ทุกเหล่าทัพนะฮะในการ ในยุทธการที่ชื่อว่าไมตรีเห็นไหมครับเลยนี่นะฮะแล้วต่อมานะครับนะครับ สหรัฐอเมริกาออสเตรเลียและไทยก็ร่วมซ้อมรบอีก แล้วอาจจะพ่วงด้วย บางประเทศของนาโต้เข้ามาร่วมซ้อมรบและแน่นอนครับขาดไม่ได้ต้องคือไทยนะครับไทยต้องเข้าไปร่วมรบตอนนั้น เราโชว์ผลงานได้อย่างดีมากดังนั้นตอนนี้เนี่ยนะครับ นะฮะ เราเนื้อหอมจริงๆครับใครก็อยากซ้อมรบกับเราอย่างที่ผมเคยพูดไปหลายๆคลิปนะครับเพราะเรารบจริงชนะจริง แม่นยำ เป็นการประสานงาน ทุกฝ่ายทุกทัพนะครับเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างที่ C4ISR นะครับ ในการสื่อสารนี้นะครับ แล้วเราประสบความสำเร็จแม่นยำไม่เปลืองแล้วลงทุกจุดนะครับและปฏิบัติการเพียงแค่นะครับ6ชั่วโมงจบเลยนะครับโดยเฉพาะทัพอากาศ6ชั่วโมงจบเลยนะครับนะฮะ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่านะครับในความเนื้อหอมตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่า ผมว่าหลายท่านก็คิดเหมือนผมครับตอนนี้จีนนะครับถ้ามีรอบ2กับเขมรนะครับถ้ามีนะฮะ และหลายๆท่านกูรูหลายๆท่านผู้รู้หลายๆท่านก็บอกว่ามีแนวโน้มว่าจะต้องเกิดเป็นนัดล้างตาครั้งสุดท้ายของพี่วุ้นเส้นนะครับ <laughs> นะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดขึ้นอีกผมเชื่อว่าหลายๆทัพอากาศโดยเฉพาะทัพอากาศก็อาจจะมีทัพ บกด้วยนะครับว่าถ้ามีรอบ2เนี่ย นะฮะสหรัฐก็อยากจะส่ง F-35 มาจอยด้วยนะครับนะจีนก็อยากจะส่งนะฮะ J-14 J-11 ก็แล้วแต่เข้ามาร่วม รีวิวตอนนี้ด้วยนะครับในครั้งที่2นะครับแล้วผมเชื่อว่าลาฟาวนะครับแล้วก็รัสเซียนะครับก็อยากจะส่งซู 75 ซู 39 นะครับ ต่างๆเหล่านี้ลาฟาวเนี่ยอยากจะส่งเข้ามาร่วมรบนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าทำให้ gripen ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าหุ้นขึ้นมาอีก 100% นะครับออเดอร์โอ้โหมากมายเป็นร่วม300ลำเป็นผมว่าเป็นแสนล้านแล้วนะครับซึ่งทำให้ทางสวีเดนเนี่ยที่เป็นผู้ผลิต gripen เนี่ย มีความสุขมาก happy มาก ที่ขอบคุณไม่ต้องเสียค่าโฆษณาเลยนะครับและใช้งานจริงครั้งแรกบนโลกนี้นะครับของ gripen เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น ทุกทัพของกองทัพอากาศไทยหรือกองทัพไทยนะครับเนื้อหอมมากมีแต่คนอยากซ้อมรบด้วยอยากส่งเครื่องบินนะมาช่วย รีวิวนะครับ เขมรนะครับเพื่อให้รู้และเพื่อที่จะ ได้ขายเครื่องบินดีเหมือนกับ gripen หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับรายการนี้ขอเผือกด้วยคนนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ที่แน่ๆกดติดตามครับผม มนุษย์ human 100% นะครับไม่ได้ใช้ AI สวัสดีครับ